กินขนมปังกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าคือเปิดประตูเพราะว่ามันร้อน เราก็เลยเปิดประตูนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเสียงรถมันเข้าหรือเปล่าแถวบ้านมันใกล้ถนน เราก็จะมากินอันนี้นะ คล้ายๆดิกมันแหละ แต่ว่ามันเป็นแบบ homemade home use homemade ก็ไม่ถูกแหละ แบบทำเองอ่ะ แบบไม่ใช่บริษัทใหญ่ๆอะไรเงี้ย เป็นร้านช็อกโกแลตแถวบ้านเนาะ นี่ก็จะมากินกันนะ แล้วก็เมื่อกี้ออกไปข้างนอกมา ออกไปข้างนอกมาไปทำใบ เรียกว่าใบอะไรอ่ะ ใบแบบ ที่บอกว่าเราไม่เคยมีประวัติอาชญาอาชญากรรมอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งก็คือไปทำเอ่อ Vorstellungsgespräch ก็คือ ไป สัมภาษณ์งานอีกที่หนึ่ง ซึ่งเรามีนัดสัมภาษณ์งาน สิบเอ็ดโมงใช่ป่ะ แล้วก็มีนัดเออเซ็นสัญญา สิบสองสามสิบ ก็คือเวลากระชั้นชิดมาก แต่คือไปแล้วก็คือจริงๆมันก็น่าสนใจแหละ เขาเป็น Ambulanzdienst เหมือนกัน เป็น Ambulanzdienst เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเปิดเป็นแบบว่า intensive ambulance dienst ก็คือ ขับรถไปดูแลคนตามบ้าน แต่ว่าเป็นคนที่ป่วยหนักติดเตียง มีเครื่องช่วยหายใจ มีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไปดูแลตามบ้าน แล้วก็ เขาบอกว่ามีเขาเรียกว่าอะไร อาจจะดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ได้ หรือถ้าใครไม่อยากดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผลัดการเวรละ สิบสอง ชั่วโมงนะ เที่ยงวันยันเที่ยงคืน เที่ยงคืนยันเที่ยงวันอะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกอะไรเงี้ย สรุปก็คือถ้าไปที่อีกที่หนึ่งที่เราไปคุยมาวันเนี้ย ก็คือต้องมีเวรดึก ถ้าเขาเปิด intensive Pflege แล้ว แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิด เขาอยากหาคนอยู่ ซึ่งเขาแบบหาคนแบบรีบมาก เพราะว่าตอนแรกอะเราเห็นว่าเขาประกาศว่า ถ้าเกิดใครมาสมัครงานกับเขา ถ้าเกิดใครได้แบบว่า Vertrag แบบได้สัญญาแบบระยะยาวแล้วอะไรเงี้ย จะได้เงิน สองพัน ยูโร Prämie อะไรเงี้ยนะ เออแรกเข้าอ่ะ เออ แล้วก็ ตอนแรกอะพันห้า ตอนนี้มันขึ้นเป็นสองพัน เหมือนเขาแบบรีบๆอยากได้คนมากๆอะไรเงี้ยนะ ก็เลยเราก็เลยลองไปดู เพราะว่าเราอยากไปฟัง ซึ่งมีนัดเซ็นสัญญาแล้ว แต่เราอยากไปฟังว่ามันมีแบบอะไรดีน่าสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ขนมปังแข็งมาก มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าเราก็เลยไปฟังแต่ว่า ชั่วโมงงานเยอะกว่าที่นี่ที่เรามีเซ็นสัญญาด้วย ทำงาน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่เงินเดือนน้อยกว่า เงินเดือนได้แค่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ บรูโต แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเปิด Intensive Pflege อาจจะได้ สี่พัน ถึง ห้าพัน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิด เขาเสนอให้เราอ่ะ คือถ้าเปิดอ่ะ Intensive Pflege มันต้องไปดูแลเครื่องช่วยหายใจอะไรเงี้ย เขาจะให้เราไปเรียนแบบเครื่องช่วยเฉพาะทาง เครื่องช่วยหายใจเฉพาะทางอะไรเงี้ย แบบ expert แบบเก่งขึ้นในด้านนี้อะไรเงี้ย ซึ่งมันน่าสนใจ เพราะว่า เขาบอกว่าค่าเรียนประมาณ สี่พัน ยูโร แต่ว่าที่ทำงานอาจจะออกให้ แล้วก็ค่ารถค่าอะไรที่ทำงานออกให้ทุกอย่าง แล้วก็ได้เงินเดือนปกติ เหมือนเขาจ่ายเงินให้เราเพื่อเราไปเรียนอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มาทำงานกับเขา แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดไปเรียนเสร็จแล้วก็ควรจะทำงานอยู่ที่เขาสองปี ไม่งั้นก็จะต้องจ่ายค่าเรียนเอง แล้วก็ต้องจ่ายค่าค่าเสียเวลาที่เหมือนแบบว่าเขาจ่ายเงินให้เราไปเรียนอะไรแบบนี้เหมือนเสียค่าปรับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย สรุปก็คือ สรุปก็คือปัจจุบันเนี่ยนะ เงินเดือนน้อยกว่าที่ที่เราไปเซ็นสัญญามา แล้วก็ทำงานมากกว่า เพราะว่าชั่วโมงทำงานเยอะกว่า ต้องขับรถไปประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีแล้วแต่ช่วงเวลานะจากบ้านเรา แล้วก็ถ้าเกิดอยากทำเป็น intensive Pfleger ก็คือต้องไปเรียนเพิ่ม ซึ่งไปเรียนเพิ่มมาสำหรับเรามันน่าสนใจ มันก็เลิศนะที่แบบว่าจะมีใบ certificate อีกอันหนึ่งที่แบบว่าแบบฉันเก่งเรื่องดูแลเครื่องช่วยหายใจเป็นพิเศษอะไรเงี้ย มันก็จะ positive กับเราในอนาคต ถ้าเกิดอยากทำ intensive Pflege หรืออะไรแบบนี้ แต่ เราไม่ได้อยากเป็นพยาบาลตลอดไปทุกคนนึกออกปะแฟนเราก็พูดว่าแบบอีกปีสองปีเธออาจจะมีลูกอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะไม่ต้องทำงานเป็นพยาบาลแล้ว ก็อาจจะดูลู่ทางทำอย่างอื่นโน่นนี่นั่นเปิดเรื่องเปิดร้านอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย เราไม่อยากเป็นพยาบาลตลอดไปอยู่แล้ว เราอยากหาทางไปซอกแซกไปที่อื่นให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ย เราก็เลยไม่อยาก คือไปเรียนเอา certificate มันก็มันตอนจบอะมัน happy ending ใช่ปะที่ได้ใบประกาศมาฉันเก่งเรื่องดูแลเครื่องช่วยหายใจอะไรเงี้ย แต่ระหว่างทางอ่ะมันก็คงจะต้องทุรนทุรายเหมือนกัน เพราะเราไม่ใช่คนเยอรมันนึกออกปะเรื่องภาษาเรื่องอะไรอ่ะ มันก็อาจจะยากสำหรับเราอะไรเงี้ย คือยากแต่เราคิดว่าทำได้ แต่มันก็ต้องทุรนทุรายเหมือนกัน เพราะเรื่องภาษาเรื่องอะไรใช่ปะแล้วเรื่องพวกเครื่องช่วยหายใจอะไรเงี้ย บางทีเรียนเป็นภาษาไทยอ่ะยังงงเลย แล้วนี่ต้องมาเรียนเป็นภาษาเยอรมันอะไรเงี้ย เราเลยคิดอยู่ว่าเราจะเอาหรือเปล่า แต่ ขั้นแรกก็คือไม่เลิศแหละ เรื่องทำงานเยอะกว่า เรื่องเงินเดือนน้อยกว่า เรื่อง Weihnachtsgeld ไม่ได้ถามลืม แล้วก็เงินเดือนเริ่มต้นก็ไม่เลิศแหละเขาเราบอกเขาว่าเราได้แบบเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่เราก็บอกเขาว่าเออเขาถามว่าแล้วงานปัจจุบันเป็นยังไงเป็นสามเวรหรอหรือยังไงอย่างเงี้ยเราบอกว่าใช่มีเวรดึกด้วยอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าที่เขาอ่ะคือไม่มีเวรดึก แต่เวรบ่ายก็อาจจะไม่มีเขาอยากได้คนเวรเช้า เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะได้เงินไม่เยอะ เพราะไม่มีเวรมีแต่เวรเช้าอะไรเงี้ย แต่มันก็ แค่เงินเดือนน้อยกว่าก็ไม่เลิศแล้วป่ะเพราะว่าเราคิดว่าทำงานทุกที่อ่ะเคยพูดไปแล้วมั้งเหนื่อยเหมือนกันหมดแหละ เหนื่อยทุกที่แหละ เราก็ต้องเลือกที่ที่เงินเยอะที่สุดป่ะ <laughs> และที่เนี่ยเรารู้สึกว่าเรา ยังไงอะรู้สึกดีกับเขาอะเขาแบบครั้งแรกแบบ first impression อะไรเงี้ยรู้สึกดีแบบเขาแบบ พูดกันเป็นกันเองแล้วก็ เรื่องเรื่องเวรเรื่อง Urlaub อะไรเงี้ยแบบ flexible มากก็คือเลิศดี ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลก็คือ เราไปเซ็นสัญญาอีกที่หนึ่งมาแล้ว ก็หลังจากที่ไปสัมภาษณ์แหละ แล้วก็ไปเซ็นสัญญาอีกที่หนึ่ง ไปเซ็นสัญญาอีกที่หนึ่งจริงๆเรานัดเขา จริงๆบ่ายโมงครึ่ง แล้วเขามาขอเลื่อนนัดเป็นเที่ยงครึ่ง แล้วก็เราไปก่อนเวลาประมาณเกินครึ่งชั่วโมงอ่ะ เขากำลังอุ่นข้าวกำลังจะมากินกันเลยมั้ง เราก็บอกว่าเออขอโทษแบบมันโอเคใช่ไหมที่ฉันจะมาเร็วอะไรเงี้ยแบบมาเร็วเกินไปอ่ะ คือเราเหมือนเวลาแต่ละนัดที่เรานัดกันมันค่อนข้างห่าง และอีที่แรกที่ไปสัมภาษณ์มันเสร็จเร็วเนอะปะเราก็เลยขับรถกลับมาเลย มันก็เลยแบบเหมือนเรามาเร็วเราก็ไม่อยากขับรถกลับมาบ้านก่อนขี้เกียจเดินขึ้นเดินลงบันไดนู่นนี่เราก็เลยขับตรงไปที่เซ็นสัญญาเลยอะไรเงี้ย มันก็เร็วเกินนิดหน่อยจริงๆแล้วเสียมารยาทนะไม่ควรทำแบบนั้นแต่ว่าเขาดูแบบเป็นกันเองอ่ะเราก็เลยแบบโอเค แต่เราก็นั่นแหละไปนั่งรอในรถแป๊บนึงไปซื้อขนมปังอันเนี้ยมาที่ที่ร้านห้างแถวๆที่ทำงานอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเดินไปเดินมานู่นนี่นั่นพอถึงเวลาที่มันแบบว่าไม่เร็วเกินไปเราก็เลยเออเดินเข้าไปเลยแล้วก็บอกเขาขอโทษเขาอะไรเงี้ยสรุปก็คือไม่มีปัญหาอะไรเลยก็เซ็นสัญญากันเรียบร้อยก็คือได้สัญญามาในมือแล้วเราก็ขับรถทุรนทุรายมากวันนี้มีสี่นัดในหนึ่งวันหลังจากนั้นขับรถไปที่ไปรษณีย์เพราะว่าจะไปส่งจดหมายลาออกใช่ปะเราต้องมีสัญญาใหม่ในมือก่อนถูกไหมแล้วค่อยไปส่งใบลาออกส่งใบลาออกทางไปรษณีย์ที่แบบว่ามี Einschreiben ก็คือเหมือนแบบว่าให้ลงทะเบียนแล้วก็เหมือนถ้าเกิดมันไปถึงอ่ะเราก็สามารถตรวจสอบได้ว่ามีคนรับแล้วนะไปถึงแล้วนะอะไรแบบเนี้ยก็คือเวลาลาออกก็ต้องทำแบบนั้นใช่ปะเสร็จแล้วเราก็ส่งอีเมลเพราะว่าจดหมายมันจะไปถึงช้าใช่ไหมเราก็ส่งอีเมลไปหา Personalabteilung ฝ่ายบุคคลก่อนว่าฉันลาออกนะนู่นนี่นั่นมีชั่วโมงเกินเท่าไหร่เท่าไหร่ฉันอยากให้เธอจ่ายให้ฉันให้เสร็จภายในเดือนสุดท้ายอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งใบลาออกแบบสแกนที่ส่งจดหมายนั่นแหละแต่สแกนแล้วก็ส่งอีเมลไปอีกทีนึงแล้วเราก็ทิ้งจดหมายลาออกไว้ที่ทำงานในมันจะมีเหมือนชั้นๆเป็นชื่อของแต่ละคนแต่ละคนอะไรเงี้ยเราก็โทรไปที่ทำงานเจอเพื่อนร่วมงานใช่ปะเราก็บอกว่าเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมในในล็อกของฉันนะมันมีจดหมายอยู่เธอช่วยเอาไปให้หัวหน้าทีซึ่งหัวหน้าลาป่วยหัวหน้าลาป่วยแต่ว่ามีหัวหน้าอีกคนหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรเหมือนคนดูแลจัดการกิจการใน House Anleitung อะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นตำแหน่งอะไรแต่เขาไม่ได้ทำงานในพยาบาลเราก็เลยบอกว่าถ้าหัวหน้าไม่อยู่เธอเอาไปให้คนนี้ทีก็คือเหมือนให้ให้กันเพื่อกันเหนียวไว้แหละซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราส่งไปหา Personalabteilung ก็คือจบแล้วแหละแล้วก็เรื่อง Wohnung เรื่องหอพักเราก็ต้องลาออกใช่ปะเพราะมันต้องลาออกก่อนสามเดือนแต่ตอนนี้เราพยายามหาคนมาเช่าต่ออยู่มีคนสนใจแล้วเพื่อนเรานี่แหละคนที่เคยอยู่ด้วยกันนั่นแหละแล้วตอนนี้ก็ยังคุยกันไม่ลงตัวนู่นนี่นั่นแต่ว่าลาออกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันอยู่ใน worst case แบบแย่ที่สุดจริงๆก็คือต้องจ่ายเงินจ่ายเงินแบบเขาเรียกว่าอะไรจ่ายเงินโดยที่เราไม่ได้อยู่อีกสองเดือนถ้ามีคนมาเช่ามันก็จะดีเพราะว่าพวกเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรเงี้ยก็สามารถทิ้งไว้ที่นั่นได้อะไรที่เราแบบว่าสามารถขายต่อได้เพื่อนเอาอะไรเงี้ยหรือไม่เราก็ให้เพื่อนฟรีๆไปบางอย่างที่เราแบบเออไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยมันก็ดีกว่าที่จะเอาไปทิ้งเนาะป่ะก็ได้ไม่ต้องขนไปขนมาด้วย คืออันนี้มันเลอะเทอะตลอดเลยนะ ทุกอย่าง perfect มาก ยิ่งถ้ามีคนมาเช่าหอต่อยิ่ง perfect แต่ว่า ถึงเพื่อนเราไม่เช่าต่อก็มีคนถาม เมื่อวาน เมื่อวันก่อนโพสใช่ป่ะ แล้วเมื่อถึงเมื่อวานเราก็นั่งนับกับแฟนว่ามีคนเขียนเขียนมากี่คนที่จะขอมาดูบ้านอะ ทุกคนรู้ป่ะกี่คนภายในหนึ่งคืน สิบคน เยอะเกิน แต่บางคนก็แบบว่า ไงอะ แบบไม่ได้เขียนอะไรมาเลย เขียนแค่แบบขอขอไปดูได้ไหม ไม่ได้เขียนแนะนำตัวเองว่าเธอฉันชื่ออะไรทำงานที่ไหนจะมาอยู่ด้วยนั่นอะไรเงี้ย แต่โดยมากที่เรามาเรื่องงานมันเป็นเรื่องสำคัญไง จริงๆแล้วควรจะบอก เพราะว่า จะให้ Vermieter ตัดสินใจอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็แหละยังไม่ได้ทำนัดกับใครเลย เพราะว่าคิดว่าเพื่อนจะมาเช่าต่อไง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสำเร็จไหมนะ แต่ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ทุกอย่าง perfect มาก เลิศ เดี๋ยวจะบินกลับไทยวันมะรืน พรุ่งนี้มะรืน เดี๋ยวมาดูกัน เราจะบินรอบนี้บินกับ Air China ซึ่งต้องต่อเครื่องที่ปักกิ่ง ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ไม่เคยต่อเครื่องมาก่อน แล้วก็ได้ข่าวว่าที่ปักกิ่งต่อเครื่องแบบว่าสองชั่วโมงอาจจะแบบค่อนข้างกระชั้นชิด ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง เรามีเวลาสองชั่วโมงสิบห้านาที ก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะ